ไปดูเอ่อ ซี เอ็ม อี Group หน่อยนะ ซี เอ็ม อี Group เนี่ยล่าสุดนะ sentiment ก็เหมือนจะสูงขึ้นนิดนึงนะสำหรับตัวการไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับเมื่อวานเนี่ยประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก วันนี้ขึ้นมาเป็น แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ขึ้นดอกนะครับแล้วก็ขึ้นดอก ยี่สิบห้า basis point อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้ก็ อัตราแก้การแก้เงินเฟ้อก็ยังคงดำเนินต่อไปนะส่วนตัวมองว่ายาวเหยียดนะฮะแก้ยากนะการแก้เงินเฟ้อยังคงแก้ยากเพราะว่าส่วนตัวมองว่าการแก้เงินเฟ้อค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับทำไมถึงเป็นไปได้ยากครับเพราะว่า เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งเหลือเกินนะอะไรเงี้ยนะเอ่อทำไมครั้งนี้อาจจะเป็นการแก้ที่แปลกกว่าทุกครั้งหรือเปล่านะเออผมก็ยืนยันว่ามันก็แก้แปลกกว่าทุกครั้งนะครับแต่การแก้ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการแก้เงินเฟ้อท่ามกลางการ support สงคราม ย้ำนะท่ามกลางการ support สงครามท่ามกลางการปริ้นเงินออกมาเพิ่มๆเลยรัวๆเลยนะเวลาปริ้นออกมาหนึ่งแบบปริ้นออกมาเนี่ยจะแบ่งให้อิสราเอลเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็แบ่งให้ ยูเครนน้อยหน่อยนะแต่ว่าก็จะปริ้นออกมา เยอะขึ้นคุณก็รู้ว่าการปริ้นการปริ้นเงินหรือพิมพ์เงินเนี่ยมันเป็นสาเหตุต้นหลักๆเลยนะของของเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อคือเงินมันมากเกินไปมากเกินไปเพราะอะไรก็มีการปริ้นออกมานะครับแล้วก็อเมริกาเป็นประเทศที่ไม่ต้องมีอะไรบงแบ็กทั้งนั้นอ่ะมันก็ปริ้นมาได้เลยพอปริ้นเสร็จปั๊บเนี่ยมัน ก็มาส่งผลกระทบอย่างนี้แหละนะฮะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ปริ้นมาเยอะแล้วนะครับทำให้สภาพคล่องในตลาดมันเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็ตลอดในช่วงหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยมีการขึ้นดอกรัวๆเลยขึ้นจนน่ากลัวขึ้นจนหนักหนาสาหัสหลายคนก็บอกว่าเนี่ยครั้งเนี้ยเศรษฐกิจอเมริกาโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับขึ้นขนาดนี้ยังไม่เป็นไรเลยนะครับ ผมน่ะค่อนข้างเชื่อว่ามันมันจะเป็นอะไรได้ยังไงล่ะครับเพราะว่า มันเหมือนเอ่อคุณก็ให้ยาแต่ว่ามืออีกมือนึงก็ปิ้นเพิ่มอยู่นะฮะด้านใต้นะเพราะว่ามันมีสงครามด้วยนะตอนนี้ยังมีสภาพคล่องอยู่ในตลาดในอเมริกาเนี่ยยังดูดกลับมาไม่หมดเลยนะมันบูดมันดูดกลับมานิดเดียวเองนะอีกประมาณสี่ trillion อะไรได้อยู่นะฮะมันมันโหเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเยอะที่ยังดูดกลับมาไม่หมดนะฮะการขึ้นดอกเบี้ยเฉยๆเนี่ยมันก็ช่วยได้นะช่วยในการเขาเรียกว่าอะไรช่วยในการที่จะดึงดึงสภาพคล่องกลับนะก็อาจจะให้ผู้ประกอบการเองไม่ต้องเอาเงินไปทำอะไรเอามาฝากแบงก์ก็พอ ซื้อพันธบัตรรอกินยาวๆนะดอกก็ตอบแทนยาวๆแล้วนะไปทำธุรกิจอะไรหนักหนานะครับคนก็มองประมาณนั้นนะเพื่อจะดูดเงินเข้าระบบนะฮะไปซื้อบอนด์ซื้ออะไรปรากฏว่ามันก็ได้ผลแค่ระดับหนึ่งนะแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็บอนด์ก็ไม่ได้ถูกซื้ออะไรเยอะแยะนะฮะแล้วก็ประกอบกับมันมีดราม่าเรื่องของความเสี่ยง ดอลลาร์สหรัฐที่มันอะไรก็ไม่รู้นะความเชื่อมั่นนะมันลดลงแล้วเราก็สังเกตได้จาก bond yield ที่ได้ตัวสูงขึ้นก็คือคนไม่เอาคนไม่ถือบอนด์นะคนไม่ถือเพราะว่า เสียวเสียวสหรัฐนะฮะก็จะมีเรื่องของอาจจะเป็นเพราะสงครามแล้วท่าทีคือมันล้อกันหมดแหละเพื่อนๆนะมันไม่ใช่แค่เรื่องของนโยบาย fiscal การเงินอย่างเดียวนะคือเจโรมก็ทำได้แค่แค่ขึ้นดอกกับกับไม่ขึ้นดอกกับ คิว ที เครื่องมือเขามีแค่นี้นะครับแต่จริงๆแล้วเงินเฟ้ออ่ะมันมันเกี่ยวข้องกับทุกฝ่ายท่าทีต่างๆของไบเดนไบเดนเนี่ยตัวดีเลยนะฮะเป็นเป็นหนึ่งในบุคคลที่ต้องเอ่อถ้าจะแก้เงินเฟ้อคุณก็ต้องร่วมกันแก้ด้วยนะครับแต่ว่าความเชื่อมั่นของไบเดนที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่ามันตกต่ำนะฮะคนก็ไม่ค่อยเชื่อถือเชื่อมั่นอะไรเท่าไหร่นะแล้วมันก็ไปทำเอา สภาพ ความน่าเชื่อถือของอเมริกาลดลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดราม่าเพดานหนี้ดราม่าจะใช้เงินงบประมาณทหารดราม่างบไม่ผ่านไอ้พวกนี้มีผลหมดนะมีผลกับเงินเฟ้อหมดถ้าว่าไปแล้วทุกอย่างมันลิงก์เข้าด้วยกันจะบอกไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่นะฮะอันลดอันดับจัดอันดับนะ เอส แอนด์ พี Fitch Rating ลดไปแล้วยังเหลือ Moody ยังไม่ลดนะแต่ก็ลด Outlook ลงมาแล้วเป็น Negative ซึ่งพอพอภาพมันเป็นแบบนี้ลดไอ้ไอ้จัดอันดับ Rating อ่ะแล้วใครจะไปถือบอนด์ครับนะพอไม่ไม่ถือบอนด์ มันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณเจโรมพยายามแก้นะเจเน็ตเยเลนก็เลยโวยวายอยู่ไงว่าไปลดอันดับทำไมพอลดอันดับปั๊บเนี่ยเป้าประสงค์คือต้องการดูดเงินกลับให้คนมาซื้อบอนด์ดูดบอนด์เพื่อจะแก้เงินเฟ้อนะครับ มันก็เลยไม่มีไงพอมันเป็นภาพแบบนี้นะคุณจะไปคาดหวังว่าเงินเฟ้อมันจะลงรัวๆเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะฮะอันนี้ความรู้สึกผมนะอันนี้วิเคราะห์แบบบ้านๆแล้วกันเพราะฉะนั้นอ่ะ เอ่อโดยภาพรวมผมถือว่าตอนนี้เงินเฟ้อมันถึงจุดหนึ่งละแล้วมันก็จะเริ่ม stable ตรงนี้นะจะให้มันลงเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่การขึ้นดอกอย่างเดียวหรือเปล่านะครับทีนี้ไอการขึ้นดอกที่เยอะซะเกิน เกินประมาณตนแล้วกันนะประมาณนั้นนะขึ้นมาโดยตลอดเนี่ย ขณะยุโรปเขายังหยุดไปแล้วนะอเมริกาก็ขึ้นมาถึงจุดนี้ยังขู่หึ่มๆจะขึ้นอีกนะฮะตลาดเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเห็นไหมไม่ว่าคุณเจโรมจะขู่แค่ไหนว่าจะขึ้นดอกขึ้นดอกเนี่ยตลาดไม่เชื่อแล้วนะเพราะตลาดมองว่ามัน เฮ้ยคุณอยู่สูงมากประเทศอื่นเขากลับตัวไปหมดแล้วนะคุณอยู่สูงมากถ้าคุณยังขึ้นต่อประเทศมีความเสี่ยง ที่จะเกิดสภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะย้ำว่าอย่างรุนแรงนะเหมือนคุณเทคโดสยาที่มันเกินขนาดละกันนะถึงแม้จะเป็นยาโง่ๆง่ายๆอ่ะคือคุณกินพาราเซตามอลนะ มันก็อาจจะมันมีผลข้างเคียงก็น้อยอ่ะไม่มีอะไรหรอกนะฮะแต่ถ้าคุณกินเยอะๆนะกินครั้งหนึ่งทีโอ้โหจุดเจ็ดห้าเนี่ยขึ้นที ขึ้นดอกนะไม่บรรยะบรรยังคุณกินซัดทีห้าเม็ดนะเขากินกันคนละวันละเม็ดสองเม็ดนั่นก็ห้าเม็ดนะฮะแล้วกินเป็นเวลานานนะกินมาเรื่อยๆทุกเดือนก็จัดอยู่นั่นนะกินอันนี้ก็กินทุกวันไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งก็สะสมนะฮะมันก็เป็นผลข้างเคียงซึ่ง เอ่อแรกๆมันไม่แสดงอาการนะฮะแต่ผมบอกได้เลยว่าดอกเบี้ยที่มันกำลังจะลอยสูงนะ เอ่อยิ่งโอเคไม่ขึ้นต่อไม่ขึ้นต่อแล้วก็จะค้างตรงนี้ยาวๆไปจนถึงปีหน้าที่บอกเอ่อถ้าดูตาม dot plot เนี่ย คือทั้งปีหน้าไม่มีการลดดอก หรือจะลดอีกทีก็อาจจะเป็นปลายปีผมมาค่อนข้างเดาว่าปลายปีน่าจะมีการลดดอกเบี้ย เอ่อกลางกลางปีก็ต้องเริ่มมีกระแสแล้วนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่ว่าคุณเจโรมไม่สามารถพูดแบบนั้นได้นะฮะคุณเจโรมก็ต้องพูดไปก่อนว่าทั้งปีนะไม่มีการลดหรอกแล้วยาวๆไปอันนั้นมันเป็นบทบาทเขานะครับแต่ว่า หน้าที่เราไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่เขาพูดนะฮะหน้าที่หน้าที่เราก็คือวิเคราะห์ว่ามันจริงเปล่าวะไอ้ที่พูดมาเนี่ยนะฮะผมค่อนข้างเชื่อว่าเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งมันจะมีแรงกดดันที่เขาจะต้องรีบลดดอกนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันพังจริงนะเพราะว่าอะไรครับการค้างดอกเบี้ยในเลเวลประมาณนี้นะเนี่ยไอ้ Fed Fund Rate ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันโหดนะฮะมันเป็นการเพิ่มต้นทุนทางด้านธุรกิจนะค่อนข้างเยอะนะครับการค้างดอกนานๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกนะฮะหนึ่งคือมันก็ไปทำเอาแบงค์เนี่ยที่ไม่ค่อยจะ แบงค์เนี่ยก็ไม่ healthy แล้วนะ inverted yield curve เป็นเวลานานเราคุยกันนะสภาวะสถาบันการเงินก็ไม่ดี นะฮะแบงค์ไม่ค่อยดียังไม่พอนะฮะยังมีเรื่องของใครกะธุรกิจก็ไม่ค่อยดีนะโอ้แต่พี่บิ๊กธุรกิจก็ตุมๆนะที่อเมริกาเขาบอกเศรษฐกิจแข็งแกร่งเพราะมันไม่แข็งได้ไงมันมีเงินเยอะแยะอยู่ตรงนั้นนะนะข้างนอกแต่ว่าพอเวลาจะแก้เงินเฟ้อจริงๆมันปฏิเสธไม่ได้ครับมันต้องดูดก้อนนั้นกลับมานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ก้อนนั้นนะมันแฟบลงแบบทันตาเห็นนะคุณจะเห็นเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย เหี่ยวเฉานะฮะเหี่ยวเฉาแล้วก็หมดอาลัยตายอยากนะฮะไอ้ตรงเนี้ยอาจจะต้องระวังนะว่ามันไม่รู้จะเกิดขึ้นยังไงปีหน้าเพราะฉะนั้นเอ่อยังไงการขึ้นดอกอย่างเงี้ยมันต้องส่งผลอยู่แล้วนะครับไม่ทางใดทางหนึ่งนะครับแค่มันจะมาหรือเปล่านะฮะเราเราเนี่ยในฐานะนักลงทุนเนี่ยวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์ให้มันขาดยาวๆนะอย่ามองแต่เรื่องในสเปซนะฮะว่าเดี๋ยวมาแล้ว อี ที เอฟ กูจะบินนะฮะแล้วก็มีอะไรกันมี เอ่อนอกจาก อี ที เอฟ แล้วมีอะไรมี halving นะฮะมันก็ใช่แต่ว่า โลกเรามันไม่ได้เราอยู่ร่วมกันนะมันเงินมันก็ไหลจากที่นึงไปที่นึงมันก็มันก็ดูภาพรวมอยู่นะมันไม่ว่า เมื่อเกิดปัจจัยนี้มันจะ มันจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอนะใช่เมื่อเมื่อเกิด halving เมื่อปีนู้นนะมันเป็นอย่างนี้เพราะ halving ปีนู้นมันไม่มีแบบนี้ด้วยหรือเปล่ามันก็ต้องวิเคราะห์ให้มันแบบ ภาพรวมชัดๆหน่อยนะถ้าภาพรวมไม่ชัด คุณเอ้ยมันจะไปต่อยังไงนะคริปโตมันก็เป็นแค่หนึ่งในทางเลือกของเงินทุนที่มันจะไหลมานะครับถ้ามองกว้างๆพอคุณก็จะเข้าใจที่ผมพูดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนักนะคุณดูได้จากประเทศจีนเป็นเป็นต้นนะยกตัวอย่างประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ ตอนนี้ประสบปัญหาเรื่องอสังหาใช่ไหมเราคุยกันมาเยอะนะปี้กวยยุนนะปี้กุ้ยหยวน ก่อนหน้านี้มีเหิงต้านะเหิงต้าก็ Evergrande นะฮะปี้กุ้ยหยวนก็ Country Garden นะก็ ประสบปัญหาอยู่แล้วตอนนี้ก็จะลุกลามไปถึงผิงอันนะฮะผิงอันก็คือบริษัทประกันยักษ์ใหญ่ในจีนนะครับแล้วก็ ใครคนจีนเนี่ยถ้าใคร อยู่จีนเนี่ยจะรู้นะว่าทำประกันเนี่ยซื้อไอ้ประกันเนี่ยออนไลน์เยอะมากนะผ่านไอ้ผิงอันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันกระทบไปถึงผิงอันเนี่ยมันจะมีปัญหานะฮะเอ่อเดี๋ยววันนี้มีพูดถึงเรื่องจีนด้วยข่าวจีนนะว่ารัฐบาลจีนจะต้องมาแก้ไขยังไงนะครับแต่ว่าภาพรวมที่มันเหมือนกับอเมริกาเล็กน้อยเนี่ยไม่ใช่เหมือนหรอกนะมันว่าพอจะอนุมานได้ว่า ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับก็คือความมั่งคั่งของประชาชนนะครับการที่ประชาชนยังใช้จ่ายกันแบบอู้ฟู่ตุ้มๆเนี่ยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่า ก็เรายังรวยอยู่เรายังมีตังค์ในกระเป๋าเยอะอยู่เรายังรู้สึกว่าเรามั่งคั่งเรายังรู้สึกว่าเราก็ มีตังค์เยอะนะคนเราพอเวลารู้สึกเรามีตังค์เยอะในกระเป๋าเราจะอยากใช้นะฮะมันเป็นเรื่องปกตินะสมมติ เยอะจริงๆอ่ะสมมติเราได้เงินเดือนเดือนละหลายหลายหลายล้านนะต่อเดือนเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะใช้ไหมเศรษฐกิจดีไม่ดีก็ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้ เงินฉันเยอะนะฉันก็ใช้ไปก่อนนะมันเป็นเรื่องปกติเราก็จะเราก็ต้องใช้นะครับส่วนคนอื่นยังไม่ค่อยจะเท่าไหร่แต่ว่าเราโอเคเราก็ใช้นะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะเอ่อพอสภาพที่จีนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะฮะแต่ก่อนหน้านี้คนจีนรู้สึกตัวเองมั่นคงนะตัวเองมีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยเยอะนะฮะทำไมอ่ะคนจีนมาเที่ยวทีจ่ายไม่อั้นนะกินมื้อนึงทีเป็นแสนนะฮะผมเห็นกินทีหลายหมื่นนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยผมไปจีนเนี่ยเพื่อนผมเลี้ยงผมเนี่ยแต่ละมื้อเนี่ยคือแบบ แพงทั้งนั้นเลยนะแล้วก็กินอย่างนั้นนะแล้วก็ แต่ก็จริงๆไม่จริงๆเป็นนิสัยไม่ดีนะในบางเวลานะก็กินกินทิ้งกินขว้างนะผมมาสั่งอะไรก็ไม่รู้นะเต็มไปหมดเลยจนโต๊ะไม่มีที่วางนะก็ต้องซ้อนจาน ซ้อนจานเนี่ยก็เอาจานซ้อนตรงระหว่างจานเนี่ยซ้อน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 เผ็ดมันมีซ้อนของซ้อนอีกนะยังกับ tower นะเอ่อ two tower อะไรก็ไม่รู้นะซ้อนไปประมาณเลเวลสามอ่ะสาม สามแล้วมีจานที่สี่อยู่ด้านบนอีกนะอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ซ้อนไปเพื่ออะไรนะไอ้ไอ้ข้างล่างสุดก็กินไม่ได้นะฮะแต่ว่าอ่ะแล้วมันคือการใช้เงินเพราะเขารู้สึกเขาอู้ฟู่นะแล้วเขาก็อาจจะก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสได้เจอแบบนี้สักเท่าไหร่เพราะมันคล้ายๆกับเป็นช่วง bull run เขาอะเป็นช่วง property มันบูมมันก็รู้สึกอู้ฟู่พออู้ฟู่มันมันก็ใช้จ่ายกันแบบเต็มที่เลี้ยงกันแบบกระหน่ำ summer sale ทำไมทำไมถึงใช้จ่ายได้เยอะขนาดนั้นนะครับก็ต้องดูว่า store of value ของคนจีนเนี่ยเขาเก็บเงินไว้ในไหนอ่านะฮะถ้ามองให้ขาดคือเขาก็เก็บเงินไว้ในอสังหานะสมัยก่อนเนี่ยเราเรา เราก็คุยกันนะว่ามีตังค์ให้ไปซื้ออสังหาอยู่ที่จีนนะ ยิ่งซื้ออสังหายิ่งดีนะยิ่งซื้อบ้านยิ่งดีทำไมอ่ะซื้อวันนี้ห้าล้านเดี๋ยวปีหน้ามันเป็นสิบล้านนะราคามันเบิ้ลอย่างนั้นเลยนะมันไม่ใช่ขึ้นที ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นทีเท่าตัวนะเออจากเงินห้าล้านเนี่ยลงทุนไปเมื่อวันนี้เองนะ เดือนปีหน้ามันก็กลายเป็นสิบล้านแล้ว คุณไม่ต้องไปเทรดอะไรอย่างอื่นหรอกนะคริปโตตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่คุณไม่ต้องไปเทรดอะไรอย่างอื่นเลยถ้าไม่ต้องไปลงทุนอย่างอื่นมากมายนะฮะคุณแค่ซื้อบ้านรอปีหน้ามันก็เด้งสิบเอ่อเด้งเด้งสองเท่าละนะฮะแถมมี property ให้อยู่อาศัยอีกนะฮะมันมันมีแต่แบบ อู้ฟู่อะนะแล้วก็โอ้โหมันเป็นอย่างนี้มาเป็นกี่ปีอ่ะเป็นสิบปีเป็น decade เลยนะฮะ จี ดี พี จีนโตที่สอง digit ตลอดนะมันโตได้ไงอ่ะเพราะว่ามูลค่าของบ้านมันขึ้นนะฮะการจ้างอะไรต่างๆก็แพงขึ้นอ่ะพอเราทุกอย่างแพงเราซื้อบ้านเนี่ยเรารู้สึกว่าเรารวยทำไมเรารวยเพราะเราซื้อเราสิบล้านเราขายเสร็จสิบล้านก็ไปซื้อต่ออีกซื้อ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 สิเราก็มีบ้านสักสมมติเรามีบ้านสักสี่ห้าหลังนะฮะโอ้แล้วราคามันเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแบบเนี้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เรารู้สึกว่าเรารวยนะฮะอันนี้ไม่ใช่เราหรอกคนจีนนะฮะรู้สึกว่ามันมั่งคั่งนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเนี่ยมันก็ สบายนะสบาย อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองเนี่ย store of value ของคนจีนเนี่ยก็จะไปเล่นหุ้นด้วยนะฮะ หุ้นก็โตไม่ใช่ไม่โตนะฮะ เจออาลีบาบาใช่ไหมที่ผ่านมาปุ๊บปั๊บขึ้นวุ่นวาย Tencent บริษัทเทคต่างๆนะครับ ก็พุ่งทะยานขึ้นมาก็เป็นช่วงของคนจีนจริงๆนะครับ ก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันอุตลุดวุ่นวาย เราจะเห็นสภาพคนจีนที่ไปเป็นแก๊งนะฮะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเห็นนะฮะ ไปที่ถล่มถล่มแหลกนะฮะ เรียกว่าทุกคนก็จะถามว่าคนจีนรวยมาจากไหนนะฮะ ก็เข้ากระเป๋าแบรนด์เนมยังช็อปอย่างกับผักปลานะฮะ ก็ซื้อกันแบบกระหน่ำ summer sale ก็เพราะว่ามันรู้สึกว่าเราเราอู้ฟู่เรามีฐาน back อุ้ยที่บ้านเราเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจาก สิบ ล้านก็ขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านอ่ามันก็จะไม่รู้สึกอู้ฟู่ได้ยังไงนะ มันก็ใช้จ่ายเยอะนะ อันนี้เข้าใจพื้นฐานก่อน พอพอค่าใช้จ่ายเยอะก็ตามนั้นนะครับ แต่วันนี้ฮะวิกฤตเอ่อปี้กุ้ยหยวน วิกฤตเหิงต้านะฮะมันแสดงให้เห็นถึงแล้วว่าไอ้เงินต่อเงินต่อเงินในระบบไอ้ตัวอสังหาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้สร้างไม่ได้ ทุกวันนี้เนี่ยมัน correction ลงมาเยอะนะราคามันลงมาเยอะ ความรู้สึกอู้ฟู่คนจีนเนี่ยหายไปเลยนะ เมื่อเรารู้สึกว่าอุ๊ยตาย ฉันเคยมีพันล้าน จากจากอสังหาที่มีนะเศรษฐีพันล้านเนี่ยถ้าคุณดูนะคุณไปซื้อหุ้นอ่ะสมมตินะคุณไปซื้อหุ้นปี้กุ้ยหยวนก็ได้อ่ะคันทรีการ์เด้นลดลดลงมาเท่าไหร่รู้ไหมไอ้ไอ้หุ้นคันทรีการ์เด้นนะผมไม่ได้เปิดนะคันทรีการ์เด้นลดลงมาแบบจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลดมาเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เงี้ยคือคือความมั่งคั่งคุณหายไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ งั้นถ้าวันนี้อ่ะก็คุณมีร้อยล้านคุณก็เหลือสามล้านอ่ะ <laughs> คนที่เคยมีร้อยล้านนะเหลือสามล้าน คนที่เคยมีพันล้านอ่ะเหลือแค่สามสิบล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกมันห่อเหี่ยวนะ ทุกคนแหละเป็นหมดนะมันจะลงมาแบบนี้นะฮะก็ store value ที่เก็บไว้มีอะไรบ้างมีหุ้นงานสังหาหุ้นกับบ้านร่วงหมดเลย แล้วเราจะใช้จ่ายเยอะไหมล่ะมันก็ไม่ใช้จ่ายเยอะถูกไหมงั้นที่ผ่านมาเนี่ยมันก็งั้นตัวนี้มันก็จะปัญหานี่แหละที่จีนกำลังเจอนะครับงั้นกลับมาที่อเมริกานะอเมริกาเนี่ยก็คล้ายๆกันนะอเมริกาเนี่ยก็เป็นเป็นประเทศที่พิมพ์เงินมาเยอะถูกไหมแล้วก็มีเงินในระบบเยอะอยู่งั้นตอนนี้พอเงินในระบบมันเยอะก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอะซื้อบ้านด้วยนะ property คุณเห็นเนี่ยราคาบ้านโคตรแพงนะไอ้ไอ้ตัวดอกเบี้ยนะก็ยังบ่ยั่นนะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่าเงินในกระเป๋ามันยังมีอยู่นะครับแล้วก็ตัว valuation เนี่ยหุ้นเนี่ยคุณเห็นนะก็ยังขึ้นขึ้นแหลกนะฮะคุณดู เอส แอนด์ พี คุณอะไรเนี่ยมันยังไม่ได้ correction อะไรมาเยอะแยะเลยนะฮะแล้วแล้วสภาพตลาดเหมือนจะกลับตัวแล้วเนี่ยแบบเนี้ยหุ้นก็ดีดใหญ่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความอู้ฟู่หรือความรู้สึกว่ามันยังยังยังรวยอยู่เนี่ยมันยังมีอยู่นะครับทีนี้พอมันยังมีอยู่มันยังใช้จ่ายแบบนี้มันถามคำถามคือมันเป็นไปได้ไหมนะที่จะแก้เงินเฟ้อคำตอบคือมันไม่ได้ไงเพราะถ้าทุกคนยังจะใช้กันแหลกลานนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองรวยนะมันก็จะกล้าจ่ายอ่าสมมติจานละร้อยอ่าแต่พอขึ้นเป็นร้อยยี่สิบ จ่ายได้ไหมจ่ายได้มันก็มันรวยไงมีเป็นล้านจ่ายร้อยกับร้อยยี่สิบไม่ต่างกันอ่ะก็จ่ายได้ร้อยยี่สิบทีนี้มันก็จะเกิด K-shape recovery นะไอ้คนไอ้คนรวยมันก็รวยอยู่มันก็จ่ายไม่สนใจไอ้คนจนมันก็ ไอ้ร้อยไปร้อยยี่สิบเนี่ยคนจนเนี่ยเครียดนะฮะมันก็จะไอ้คนนึงอะดิ่งลงไอ้คนนึงอะพุ่งขึ้นนะก็จะเกิดสิ่งที่ เป็นเรียกว่าความเหลื่อมล้ำแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยมัน การแก้เงินเฟ้อเนี่ยผมยังมองว่า ถ้ายังคุมเรื่องการใช้จ่ายไม่ได้คนยังใช้จ่ายแบบนี้ ยังไงก็กลับมาไม่ได้นะยังไงมันก็เงินเฟ้อมันก็จะค้างแบบนี้แหละไอ้ตั้งเป้า สองเปอร์เซ็นต์ ก็ตั้งไปเถอะนะฮะ นี่มันถึงจุดหนึ่งที่ถ้าเขาจะต้องแก้ สองเปอร์เซ็นต์ ให้ได้มันก็ต้องบี้ไปให้ได้แหละ บี้ให้มันแบบ เออพวกคุณหยุดใช้เงินได้แล้วนะฮะพอหยุดใช้เงินเนี่ยคุณจะเห็นเศรษฐกิจพังทลายทันทีนะ เอาก็ก็คิดดูเดี๋ยวคุณไป force ให้คนหยุดใช้เงินนะพอหยุดใช้เงินปั๊บนะห้างร้านต่างๆเลิกจ้างงานเลิกจ้างคนก็หัวปักลงนะฮะก็แรงงานเริ่มลง non-farm เริ่มลงนะแต่ว่าก็ยังไม่ลงอะไรเยอะ หัวก็จะลงปักลงแล้วก็หุ้นก็เริ่มตกลงแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราไม่อู้ฟู่แล้วพอเราไป เราเคยมีหุ้น เทสลา มูลค่าเท่านี้ตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่แล้วนะฮะมันเริ่มลงมาพอสมควรแล้ว เราเคยมี Google Microsoft Nvidia โอ้โหขึ้นไปโคตรเยอะนะแต่ตอนนี้มันลงมาแล้วนะมันมันต้อง correction ลงมาอยู่แล้วนะฮะถ้าถ้าจะเอาเงินเฟ้อให้หายนะถ้าคุณเจโรมยืนยันคำนั้นจริงๆนะว่าเงินเฟ้อคือ คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องกัดกินนะในระยะยาว เอ่อ เขาอาจจะบอกไม่หมดนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยหนักๆเนี่ยมันจะซ้ำเติมวันนั้นเนี่ยที่พอคนเริ่มไม่ใช้จ่าย พอคนหนึ่งคือคนเริ่มไม่ใช้จ่ายยอดขายตกยอดขายตกจะปลดคนงานด้วยสองคือต้นทุนทางการเงินเนี่ยดอกเบี้ยมันคาไว้แบบนี้มันขึ้นแล้วมันคาไว้แบบนี้ยาวๆภาระการเงินมันก็มีบริษัทต่างๆหนึ่งคือก็บางถ้าไม่ไหวก็เจ๊งไป แต่ถ้าไม่เจ๊งก็คือต้องก็ต้องปรับตัวนะมันก็จะต้องย่อลงมามันก็ต้องเข้าสู่ไอ้วิกฤตเศรษฐกิจที่มันมีปัญหาก็คือจะเรียก recession หรือเปล่าก็แล้วสุดแท้แต่แต่ว่ามันก็จะต้องผ่านจุดที่ลำบากของเศรษฐกิจแค่นั้นเองนะฮะหลักการมันมีแค่นี้ถ้าจะกลับมาที่เดิม สุดท้าย วนไปวนมามันก็เรื่องมาจากการพิมพ์เงินที่มันเกินความจำเป็นนะฮะพิมพ์พิมพ์จนไร้ความรับผิดชอบล่าล่านี่ก็ไปพิมพ์เรื่องของการไปใช้ การไปใช้ในสงครามด้วยนะฮะนี่มันจะไปแก้จบยังไงอ่ะในเมื่อคุณเจโรไม่ได้มีอำนาจในการอนุมัติการการการพิมพ์เงินเพื่อสงครามอะไรก็ว่าไปนะฮะไอคนแก้เงินเฟ้อก็แก้ไปแต่ว่าไอคนพิมพ์ก็พิมพ์ไปนะการเมืองก็ทำกันต่อไปหนี้ก็เพิ่มกันต่อไปเพราะฉะนั้น อีลุงตุงนางฮะเพราะงั้นการแก้มันก็ไม่ใช่ smooth อย่างที่หลายฝ่ายคิดหรอกนะมันก็จะลิงก์กันไปหมด geopolitics เกี่ยวกันหมดนะครับตราบใดที่สงครามยังไม่สงบมันก็จะมีเหตุผลที่พิมพ์เงินกันต่อแล้วไอ้ที่ขึ้นดอกมันจะเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นมองกลับมาในมุมคริปโตเราเล่นคริปโตไม่ลืมหูลืมตาแล้วก็ไม่มองปัจจัยพวกนี้มันไม่ได้นะฮะเราก็ต้องวิเคราะห์ต่อว่าแล้วเงินเนี่ยมันจะเข้ามาใน space เมื่อไหร่ และจะเข้ามาเพราะอะไรนะฮะ อันนี้คือขีดเส้นใต้เพราะอะไรเมื่อไหร่ด้วยนะฮะ เพราะอะไรเราพอจะหาคำตอบได้บ้างในช่วงระยะสั้นตอนนี้ก็คือ อี ที เอฟ นะ ผมย้ำคำว่าระยะสั้น ระยะยาวเนี่ยมันต้องดูภาพใหญ่อยู่แล้ว อี ที เอฟ เป็นตัวกระตุกอยู่แล้วนะครับ เพื่อเปิดทางประตูมันเปิด มันมีนักลงทุนบางส่วน ถึงแม้สภาพเศรษฐกิจ ช่วงนี้มันก็ไม่ได้แย่ถูกไหม มันก็ยังมีเงินในมือกันอยู่ ก็เงินในมือมันก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็ต้องไปหาการลงทุนที่ดี คริปโตเคอเรนซีก็เป็นอะไรที่ดี ถูกป่ะ ลงมาได้เพราะ valuation มันเล็กอยู่ ตลาดมันเล็กอยู่ ไม่ ไม่ ไม่แปลกครับที่จะมีนักลงทุนใส่เงินเข้ามา จำนวนหนึ่งเลยแหละนะ หลังจากที่ อี ที เอฟ เปิด แต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์ต่อไปนะเพื่อนๆว่า พอใส่มาแล้วเนี่ย มันจะเป็นบูรันไหมพี่ มันจะกลับไปที่ หกหมื่น ไหม แล้วมันก็จะขึ้นแสนอย่างที่ทุกคนว่าไหม อันนี้ต้องดูต่อแล้วนะ อันนี้ต้องมาวิเคราะห์อย่างที่เมื่อกี้พวกเราวิเคราะห์กันต่อแล้ว ไม่ใช่ว่าพอ อี ที เอฟ เปิดไปแล้วกูแน่นอนนะ แสนหนึ่งนะ ลากละ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ไป มัน มัน มันง่ายไปนะ ผมว่ามันง่ายไป อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องประเมินนะ วันนี้โทษทีนะ ฉายภาพใหญ่มากๆให้ดูอีกทีหนึ่ง จริงๆตั้งใจจะพูดขยำรวมกันปลายปีอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ชอบอะไรแบบนี้ป่ะ ถ้าชอบก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะ ถ้าพูด ยากไปก็บอกนะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่บางทีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายากไปหรือง่ายไปอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าบางคนฟังทุกวันก็ไม่มีปัญหาไง คนพอมีพื้นฐานแล้วบางคนก็ไม่มีเลยก็อาจจะรู้สึก เร็วมากเลยนะ เพราะว่าเราต้องรายการเราต้องพูดหลายเรื่องไง มันก็เลย <laughs> ลงเร็วๆหน่อยนะฮะ ขอบคุณคุณประยุทธ์นะครับสำหรับ Super Chat นะฮะ ขอบคุณคุณอิทธิพรนะครับสำหรับ Super Chat